สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกครั้งหนึ่ง สำหรับในวันนี้ จะได้นำเอา บทสวดมนต์ ที่เรียกว่า รัตนจังคุลี โบราณเขาเรียก บทสวดมนต์นี้ว่า ดาบด้ามแก้ว โบราณใช้เป็นประดุจ ดาบฟาดฟันภูตผีปีศาจ ซึ่งเราว่า พระเจ้าเนี่ยประทานสูตรนี้ให้แก่พระมหารัตนจังคุลี เพื่อให้ไปขับไล่ภูตผีปีศาจที่มาทำลายคน เพราะฉะนั้นคนโบราณถือว่าพระสูตรนี้เนี่ย เป็นมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ เวลาเกิดเดือดร้อน เพราะผีไร่ผีนาผีป่าผีดงปอบเป้าพงพรายทั้งหลาย ก็ใช้บทนี้นะ ในการ เป่าขับไล่เสนียดจัญไรไป ซึ่งกระผมเองก็ได้มาพิจารณาดูแล้ว ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ ท่านได้บอกว่า ช่วงนี้ เกิดโรคระบาด ไปทั่วโลก ทั่วประเทศไทยของเราก็ไม่เว้น เพราะฉะนั้นท่านก็มีข้อแนะนำอีกประการหนึ่งดังที่พวกเราได้ทราบกัน ก็คือว่าท่านแนะนำให้ คนไทยทั้งหลายช่วยกัน สวดมนต์นะว่าอย่างนั้น ซึ่งหลายคนก็ เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อ ผมได้มาพิจารณาดูว่า ถ้าหากว่าจะใช้วิธีการสวดมนต์ ดังที่ท่านได้แนะนำนั้น ควรจะใช้บท สวดมนต์อันไหน ถึงจะเข้าได้กับสถานการณ์นี้ ถึงจะเกิดความศักดิ์สิทธิ์นะ ถึงจะสามารถ ป้องกันอันตรายหรือขับไล่สิ่งเหล่านี้ไปได้ ก็มาค้นพบนะในหนังสือโบราณ ประเพณีโบราณไทยอีสาน นะครับซึ่งก็มีบทนี้ นะเขียนไว้ชัดเจน นะครับเมื่อได้พิจารณาดู เนื้อหาใจความตลอดทั้ง อุปเทศหรือประโยชน์ ที่นำไปใช้ ก็ปรากฏว่าน่าจะเข้าได้กับสถานการณ์ในขณะนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า ได้ยินได้ฟังเข้าใจแล้วผู้ที่มีความเชื่อมีความศรัทธา ถ้าหากว่าจะ ช่วยกันสวดมนต์ นะ รัตนจังคุลีอันนี้ นะก็จะเป็นการดี หรือถ้าไม่สวด บทนี้โดยตนเองก็อาจจะเปิดนะ เปิดบทนี้ใน คลิปใน YouTube ได้ฟังหรือว่าได้เปิดเป็นระยะระยะไป นะหรือว่าเปิดในบ้านของเรา ตอนเช้าหรือตอนเย็น หรือตอนไหนก็ได้นะ สวดไม่ได้ก็ฟังเอาแล้วก็กำหนดจิตนะมีสติตามรู้ นะครับขอให้เกิดเป็นพลังอันศักดิ์สิทธิ์ขอให้มีความ สำลิดประสิทธิชัยในบทสูตรหรือว่าบทสวดนี้ ก็จะเป็นการดี เนื้อหาใจความจะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านได้รับฟังกันณโอกาสนี้ เชิญครับ บทสวดมนต์ รัตนจังคุลี โอมนะโมภควติยา มหารัตนจังคุลี จักกวาลานัง สาริปุตตะโมคคัลลาโน มหากัสสโป สหัสสลักขณัง โพธิปลังกัง อสังเขยโย มารเสนังสุมโนโคตโมจักกวาลานังเอเตนะพุทธานุภาเวนะ เตนะธัมมานุภาเวนะเตนะสังฆานุภาเวนะโอมทุเรสวาหายะ สหัสรังสีสหัสมุนีสหัสรักขณังสหัสขวัมปติ สหัสอินทาสหัสพรหมา สหัสเทวาสหัสคุรุอาจาริยา โอมยานังโอมยุปานังโอมยุปาตายะปทัจจะปทัจจะปทัจจะ วิรักขณัง นิยตะเถรา นานามุขาภาราณสีสิโรภพัตราชา สัพเพ ปุญญานุภาเวนะโอมทุเรสวาหายะสุมโนโคตโมอิติปิโสภควาอิติมันตาสุขาวหา ธรรมคุณันจะเตเชนะมันตาปิสุขาวหาสังฆคุณันจะ เตเชนะมันตาปิสุขาวหาโอมทุเร ทุเรสวาหายะ โอมปัตวี พลวสุทธขีนะสหัสปัญโย โพธิปลังกังอสังเขยโย มารเสนังสภปปภวาอุมะ ปัปพตา นาคาคุรุวา มหายขา ขิปปัสสะปลายิมหายขากุมพันตา มหายขาจาตุมมหาราชิกเทวาตาวตึงสเทวา ยามาเทวา ตุสิตาเทวายาวโสรสมหาพรหมาอิสิติมหาเถระสะ พุทธมาจะนครา ภาราณสีนคเรเกมารวิชยังยสานัม ปฏิคันหันติโอมทุเรทุเรสวาหายะ สุมโนโคตโมอิติปิโสภควา อิติปิตติยะจตุพเพทังทุกขังอนิจจังอนัตตา สัตตโพชังคา มคะธนัตถายะธรรมจัก กัปวัตตนัง สักกลังวินยัง สัตตทัตตา จะ ปาทนังจัตตารโรอิทิปาทาจตุวีสตินะโม นมิทานัง สหัสสรังสีสหัสมุนีสหัสลักขณา สหัสขวัมปติสหัสอินทาสหัสพรหมา สหัสเทวาสหัสคุรุอาจาริยานะโม นมิทานังราชพยังโจรพยังอัคคิพยัง อุทกพยัง ทุตรูปพยัง สัพพพยัง วิชุพยัง ชลิตพยัง อัตตทัตตา ชิมหานโรเมตโย ปุญญคณายพุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ โอมมหารัตนจังคุลี โอมทุเรทุเร สวาหายะ